นี่ที่เอา
เป็นจั่งใดซะพอการการเคลื่อนไหวของเพิ่นเมื่อคืนนี้เป็นจั่งใด
คืนนี้ก็ถือว่าเงียบหายมิดบ่เห็นเลย หากตอนแลงน่ะเห็นตอนส่ำส่ำใกล้สิมืดน่ะเห็น เพราะว่าบ่ลูกข้อยเข้ามาแล้วข้อยยังอยู่พุ้น
เออ ตอนแลงๆนี่เห็นเห็นเพิ่นเข้ามาอยู่เนาะ
แม่น แล้วมันก็นอนในนี้ บัดรอบสองมานี่ข้อยออกไปนี่ข้อยบ่เห็นถามลูกว่า เห็นมันอยู่บ่ตอนเข้าไปบ่บ่เห็นว่ารอบรอบมันแต่รอบแรกนั่นเห็นอยู่รอบสองบ่เห็นจักมันไปไสวะเอารอบมันเห็นแล้วมันอยู่แบบใดมันก็นอนอยู่แล้วมีผ้าห่มแต่บัดรอบสองกลับเข้ามาแล้วผ้าห่มก็บ่เห็นว่ะ
อื
ก็บ่ฮู้ว่ามันไปทางใด
มไปมามื้อนี้บัดล็อกบัดนี้เนาะเรือนก็ล็อกบัดนี้
ล็อกล็อกแต่แต่ตอนแลงพู้นอันนี้
อันนี้บ่
เออล็อกแต่บ่ทันมืดพู้นอันนี้
อ๋อ
เพราะว่าข้อยกายมาข้อยแนมข้อยเห็นกระเจยของอยู่แบบนี้หากทอแต่ประตูน่ะเพิ่นบ่อัดเท่านั้น
ประตูน่ะบ่ได้อัดเนาะ
ประตูเออประตูตัวหัวน่ะแล้ว
เอาพี่น้องเอ๋ยเนาะพอดีทางอันอ่าตาพ่อเพิ่นมาได้พี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวเราสิโอ้ลมกันกับทางตาพ่อเพิ่นก่อนเนาะพอดีว่าอ่าเมื่อกี้นี่ก็เราถ่าย
ไฟก็งาม
อ่าบริเวณขอบเขตเรือนเรานี่แหละเนาะก็บ่ฮู้ว่าเราไปไสเราอยู่ไสซี้นะพี่น้องเดี๋ยวสิถามทางตาพ่อเพิ่นก่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะเพิ่นอ่าเป็นคนใกล้ชิดก็อาจจะรู้เนาะว่าอยู่ไสอยู่
ที่เฮ็ดเป็นได้นะ
อ่าหม้องใดว่าซั่นซะเนาะ
สายต่อได้เนาะเฉพาะดอกไผ่เองได้บ่
บ่มันก็เชื่อมให้ให้ต่อกินแบตตัวนั้นให้กินแบตหน่อย
หุ่งได้บ่จิต
มามากับมันบ่
เออ
ในสุดของมัน
มันมีชุดเด้
โอ้เฉพาะดอกเนาะคักเนาะ
ใต้เบิ่งเออ อ่ามันก็หุ่งแต่ตอนแรกน่ะให้ให้เราต่อไว้เข้าไว้ในพุ้นอ่าพอได้หุ่งหลอดหนึงหั้นนะวันนี้เราเอามาเรานอนอยู่นี่แล้วมานั่งอยู่แล้วก็เอามาใต้อยู่นี่บัดนี้
อืม
เราปิดตัวนี้ไว้แล้วเราใต้ตัวนี้บัดนี้
บ่คงจะเตือนี่เนาะ
อ่าไปจะจะไปกินนี่คือว่าไปพุ้น
โอ้ยสบายดีเด้อเลยไปแล้วถ้าพอเพิ่นพาไปเบิ่งจักเบิ่งวิทยานกเรียเนาะ
โดย มันมันยังอะนะพ่อ
ให้ให้กระดูก
ให้กระดูก
ให้กระดูกอันอันเว้ามื้อนั้นน่ะบ่
แม่น
กระดูกคนได้
เอ
จักหน่อยปัจจิว่าเฮา
ว่า
อ
หาเรื่องหาความแล้วไปเบิ่งตัวจริงเนาะคือคือว่าจัง
อาๆๆ
ไปไปซักก่อนเนาะ
นั้นเพราะว่าโอ๊ยมันคนเป็นแนวนั้นอยากเว้าได้ได้แล้วเว้าหั้นนะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แล้วเอาไปเบิ่งว่าคันว่าข้อยเว้าเอา
อ่า
แล้วว่าตัวจริงน่ะคือ คือมันเอามาน่ะมันแม่นแท้บ่หรือบ่แม่นแล้วเอาไปเบิ่ง
อืม
มันกระดูกนี่ที่เอามา
เป็นจั่งใดซะพอการการเคลื่อนไหวของเพิ่นเมื่อคืนนี้เป็นจั่งใด
คืนนี้ก็ถือว่าเงียบหายมิดบ่เห็นเลย หากตอนแลงน่ะเห็นตอนส่ำส่ำใกล้สิมืดน่ะเห็น เพราะว่าบ่ลูกข้อยเข้ามาแล้วข้อยยังอยู่พุ้น
เออ ตอนแลงๆนี่เห็นเห็นเพิ่นเข้ามาอยู่เนาะ
แม่น แล้วมันก็นอนในนี้ บัดรอบสองมานี่ข้อยออกไปนี่ข้อยบ่เห็นถามลูกว่า เห็นมันอยู่บ่ตอนเข้าไปบ่บ่เห็นว่ารอบรอบมันแต่รอบแรกนั้นเห็นอยู่รอบสองบ่เห็นจักมันไปไสวะเอารอบมันเห็นแล้วมันอยู่แบบใดมันก็นอนอยู่แล้วมีผ้าห่มแต่บัดรอบสองกลับเข้ามาแหละผ้าห่มก็บ่เห็นว่ะ
อื
ก็บ่ฮู้ว่ามันไปทางใด
มไปมามื้อนี้บัดล็อกบัดนี้เนาะเรือนก็ล็อกบัดนี้
ล็อกล็อกแต่แต่ตอนแลงพู้นอันนี้
อันนี้บ่
เออล็อกแต่บ่ทันมืดพู้นอันนี้
อ๋อ
เพราะว่าข้อยกายมาข้อยแนมข้อยเห็นกระเจยของอยู่แบบนี้หากเท่าแต่ประตูน่ะเพิ่นบ่อัดเท่านั้น
ประตูน่ะบ่ได้อัดเนาะ
ประตูเออประตูตัวหัวนะแล้วเฮาอยากรู้ว่ามันมากลางคืนหรือมันบ่มาแล้วข้อยเลยมามัดเมี้ยนมามัดเบิ่งว่าถ้าคันมันมามันแก้เข้า
อ๋อ เพิ่นออกไปน่ะประตูบ่ได้มัด
แม่นคันถ้าว่ามันเข้ามามันก็สิบ่มัดคือข้อยดอกนะข้อยคิดว่า
บัดนี้น่ะพ่อน่ะก็เลยอ่ารู้ว่าเพิ่นออกไปตอนแลงแม่นบ่ออกไปแล้วบัดนี้เราก็เลยมามัดประตูไว้
อืม อืมอยากรู้ว่ามาหรือบ่มา
อ่า เออ
คันมันมามันต้องมาแก้อันบ่อนเฮามัดแล้วมันมัดคืนมันบ่คือเฮามัด
อาๆ บัดนี้ก็บ่เห็นเลยบัดนี้ปกติคือเก่า
บ่เห็นถือว่าเออประประตูข้อยมาเบิ่งตอนเช้าก็ยังเออยังแบบข้อยมัดคือเก่าถือว่ามันบ่ได้มา
อ๋อ
คืนนี้นะ แล้วก็บ่ได้ยินเสียงฮ้องเสียงอันนั้นอยู่ขอบเขตนำใกล้นี่บ่ได้ยินพังอยู่
ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืมแล้วว่า
เรารู้ตัวแล้วว่าเรานี่อ่ารู้จักว่าเราเป็นแบบนั้นเนาะอ้าวแต่ก่อนก็ก็บ่ได้เป็นหยังเนาะแต่ก่อนที่เราบ่ได้คุยกันน่ะเนาะบ่แต่ก่อนที่เราบ่ได้คุยว่าอ่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้อะนะอ่าบัดนี้พอเรามื้อนั้นน่ะหลังจากที่ว่าได้ไปลงไปอบรมกับพ่อเนาะเราอาจอาจจะได้อาจจะได้ยินเป็นบางอย่างเนาะ
อืม แม่นๆ อืม
เราอาจจะได้ยินพี่น้องเอ้ยบัดนี้ขึ้นมาบัดเราบ่อยู่เรือนได้บัดนี้ บัดนี้พู้นเราไปอยู่ปากทางพู้นบัดนี้ถามว่ามาแต่ไสบ่สิงเราว่ามาแต่พักผ่อนเราว่า
อืม อืม
อ้าวคือว่าไปพักผ่อนแต่เก่าเราก็เคยนอนอยู่นี่อะนะหรือว่าหรือว่าได้ยินเราคุยกันแหละเราไป <laughs> เราไปบ่งไม้บ่อยากได้ยินสิบ่เว้ยบ่อยากได้ยินเราโชว์กันสิบ่นะ
<chuckles> ในเมื่อก่อนที่ที่บ่ทันคุยกันนั่นคันกลางเว้นมาแล้วเราสินอนอยู่แต่ในนี้อืม
เออ เออนอนอยู่นี่เนาะก็เบิดมื้อแม่นบ่ล่ะพ่อ
ก็ค่อยกายเข้ากายออกก็เห็นอยู่ลางเทื่อก็มันก็เอาผ้าห่มปกหัวลางเทื่อมันก็บ่ปกก็ตามประสามันนั่นแหละ
เออเราก็บ่ได้ไปไสเนาะ โดย
แต่ว่าหลังจากคุยแล้วแหละมันมันก็บ่เห็นบาด
เออ
มันสิรู้บ่หรือใดๆแล้วก็บ่รู้ยันว่ารู้แต่เฮาลมกันแล้วว่าสิเอาไปบำบอกบำบัดอิหยังแล้วยันว่ามันรู้จักบ่
อืม
หรือว่าหรือว่ามันระแวงตัวเองแหละมันเห็นเที่ยวมาดุแหละมันสิคิดย้านบ่หรือแบบใดอันนี้เฮาก็ยังสันนิษฐานบ่ได้
แบบว่าเราเบิ่งลักษณะเลาก็ไปใกล้เคียงคือแบบเอาไปเอามาเราก็ย้านเลาเลาก็ย้านเราบัดนี้เนาะก็เลยแบบว่าคือเราอะคือเรานี่หวังดีเราน่ะพยายามหาวิธีอยากช่วยเลาเนาะบ่อยากให้เลาน่ะเป็นแบบคือที่ที่เลาเป็นหั้นนะบ่บ่อยากให้เลาเป็นแบบโวกวากโวยวายแหละ
อืม อืม อืม
อ่าเราที่สาเหตุที่เรา มาคุยกันมาอบรมกันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วบัดนี้บัดนี้น่ะบัดพอเราเข้ามาโอ้ลมกันแหละเราสิหาวิธีช่วยเลาแหละบัดนี้เลาบ่ให้ความร่วมมือกับเราแล้วบัดนี้
แม่น
เป็นลักษณะแบบเราเราคือเราบ่อยู่เรือนเราปบแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
อ่าเราก็สิช่วยได้แล้วเลาได้ได้บัดนี้คันว่าเลาเป็นแบบนี้หั้นนะถ้าว่าเราบ่พ้อตัวเลาแล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เราก็ช่วยหยังเลาบ่ได้คือเก่าแล้วบัดนี้
เออ มันคันว่าเบื้องหนึ่งคันว่า การช่วยเหลือนี่ก็จริงอยู่สมมุติว่ามันไปมื้อนี้ก็ก็บ่ฮู้ว่าบ่อนสินำอยู่ไส
อ่าบ่ฮู้ว่าบางคนเอ่อพอเข้าไปในบ้านนี่บ่ได้บ่ได้มีอันวี่แววแนวใดบ่ชาวบ้านน่ะเพิ่นก็บ่ได้ว่าเออเห็นเลาไปหั้นไปนี่บ่
บ่ บ่เห็น เพราะว่าตอนเช้ามาข้อยก็เข้าตอนเช้าข้อยไปเทพื้นให้ลูกอยู่นั่นก็บ่เห็น
เออ เออโดยโดยเบิ่งเบิ่งว่าว่าจิตจะว่านั่นก็บ่
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
ทางเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นต้องมา
อ่า
เพราะว่าคือเรือนนี่เพิ่นเคยอยู่เนาะเบื้องต้นที่ว่าทางผู้เจ้าช่วยเหลืออิหยังนั้นเฮ็ดให้แล้วมันก็ถือว่าอยู่ในนี้ แล้วมันไปนี่มันไปด้วยเหตุใดนี่เราก็บ่ฮู้เนาะสิไปด้วยว่า
บ่จิตเบิ่งอยู่อะ
สิ่ง สิ่งเสพติดบ่หรือว่าสิไปญ้อนอันน่ะผีสางนางไม้นี่ก็บ่จักเนาะ
อ่า แบบว่า เป็นญ้อนหยังหั้นน่ะเนาะ
เออ
ตอนแรกก็ตอนแรกน่ะเราคิดว่าอยากอยากพาเลาไปกวดเบิ่งในสิ่งนี้เนาะอ่า
ไปเบิ่งรักษาเนาะ
อืม
กวดเบิ่งในสิ่งนี้อย่าว่ามีสิ่งเสพติดอยู่ในร่างกายเลาซี้หั้นนะ
แม่น
และบัดนี้พอเรามาเรามาทีละนี่ตั้งแต่วานนี้พู้นเนาะพ่อหลายผู้หลายคนเข้ามาก็อ่าวานนี้เห็นบ่ว่าจิตมาวานนี้เห็นอยู่แล้วว่าบ่
แม่น
เมื่อวานนี่เห็นเห็นอยู่
ยังพ้อเลาอยู่เนาะ
พ่ออยู่
วานนี้มาว่าวานนี้ยังพ้อเลาอยู่แต่ว่าเราก็
แต่เราบ่ค่อยลง
พ้อเลาก็ลักษณะไปซั้นก็เราก็ยังเราก็ยังย้านเลาคือกันแม่นบ่ล่ะเราก็ยังบ่ได้กล้าว่าสิเอาเลาไปอ่าไปอั่นกวดเนาะบ่ยังลักษณะไปซั้นเรายังย้านอยู่เดะเนาะสมมุติว่าเราสิให้เจ้าหน้าที่มาเนาะให้เจ้าหน้าที่มาเอาเราก็ต้องมันก็ต้องได้คุยกันอีกอย่างหนึ่งอีกแม่นบ่ล่ะ
อืม อืมมัน
บัดนี้ก็สิแตกตื่นกันอีกแล้วบาดนี้ถ้าว่าเราไปให้ตำตำรวจมาเอาได้
อืม
อ่าให้มันมันมันต้องแบบว่ามันต้องเบิ่งกันไปก่อนพิจารณาไปก่อนซี้นะถ้าเราสิไปเฮ็ดวูบวาบเลยนี่มันมันมันยังบ่ได้ถึงขั้นแบบว่าอ่าจับตัวเลาไปแบบนั้นน่ะนะเนาะพ่อยังบ่ได้ถึงขั้นว่าเลานั่นเนาะ
เออคัน คันว่าเราแจ้งเจ้าหน้าที่น่ะคือเขาเอิ้นว่าความผิดซึ่งหน้าก็คือมันโวกวากโวยวายมันมันรุนแรงว่าซั่นซะแหละ
มันต้อง อ่าคือต้องรุนแรงอีหลีเนาะพ่อ
แล้วจั่งเอาเขามาได้
อา มันต้องเบิ่งลักษณะก่อนน่ะนะกว่าเราสิบ่พาแบบว่าเฮ็ดวูบวาบไปเลยซี้นะต้องเบิ่งกันไปก่อนอะนะ
อืม อืมมัน มันบ่ทันถึงขั้นตอนนั้น
อา
ว่าซี้ซะ
จั่งว่าปรึกษากันน่ะนะ
อืม สมมุติว่าช่องทางที่เราจะเอาไปเนาะถ้าว่าเรามา
โดย
ในเรือนในชานแล้วแล้วเราจั่งมาแอ่นมาลมกันแล้วเราบ่เว้าให้มันรู้แต่หาวิธีการเพื่อว่าอยากยั่วมันเออยั่วเราไปไปไปกวดนะ
อา ยั่วเลาไปเนาะ แล้วเราก็ต้องเบิ่งตัวเลาอีกเนาะ
เออแล้วว่า คือว่าอาการแบบนี้หั้นนะสมควรที่จะเราเอาขึ้นได้บ่เนาะสมมุติว่าเว้าเพิ่นให้นี่ยั่วขึ้นไปแล้วแหละมันสามารถว่าสิไปนำเราได้บ่เบิ่งก่อนเนาะคือขั้นตอนที่อาจจะเอาไปนะ ต้องมาลมเบิ่งเบิ่งมันก่อนเบิ่งตัวจริงว่าซั่นซะ
อืม ถ้าว่าเราฮ้วยเบิ่งลักษณะเลาว่าซั้นเราก็มันก็คันว่าสิเอาไปโลดมันก็เรานี่แหละย้านเนาะ
อืมคันคือเมื่อวานนี่มันก็อยู่แม้แต่มันสิพร้อมโตขึ้นรถแต่ถ้าเจ้าก็สิบ่กล้าดอกเนาะเป็นหยังจังว่าแต่มันเป็นมันหยังแหละ
เออ <laughs> เออเนาะ
อืมมาแล้วมานี่มามา
แต่ว่าบ่จักแนวสิว่าว่าซั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ลมกันอยู่กับทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ความคิดความเห็นคือกันอยู่ว่าอยากอ่าหรือว่าสิเฮ็ดแนวใดสิพาเลาไปบำบัดบ่หรือว่าสิให้เจ้าหน้าที่มาเอาอันนี้มันก็คือเราเว้ากันนั่นแหละเนาะเพราะว่ามันก็ยังบ่มันก็ยังตัดสินใจบ่ได้อะนะเนาะเราก็ต้องแบบเบิ่งเบิ่งไปก่อนซี้นะ
อืม เบิ่งพฤติกรรมว่าความรุนแรงของมันน่ะ
เออ อา
ถือว่ามันถึงขั้นว่าสิเอาเจ้าหน้าที่บ่หั้นนะที่ที่เขามาเอามันนี่
สมมุติว่าเราเอาไปนี่อันดับแรกนี่เพิ่นคือคือเราต้องได้เพิ่นก็ต้องถามอยู่แล้วเนาะว่าเออคือเลาแบบพี่เลาก็บ่ได้มีพี่มีน้องเนาะ
เออเอิ้นว่ามีก็คือบ่มีบ่มีก็คือมี
อาเพิ่นต้องถามผู้
แต่ว่าเขาปะแล้ว
อา เออก็คือเป็นคน
ความจริงแล้วก็แต่ว่า
เลาก็อยู่ตัวคนเดียวเลาเนาะ
เออคันว่าเรามีเอื้อยมีน้องเนาะมีสายญาติของเรา โดยที่เขาบ่ปะถิ่มนี่
อา
มันต้องมีเอื้อยน้องเขาที่เข้ามาเบิ่งหั้นนะเวลาที่เจ้ามา
อา อันนี้มันก็ส่ำว่าบ่มีแล้วเนาะ
เอิ้นว่ามันหน้าบ่ค่อยห้อยบ่เหยียบเขาถิ่มแล้ว
บ่มีแล้ว อาเขาถิ้มแล้ว
เออ
เพิ่นถิ้มแล้วบัดนี้อ่าคือสมมุติว่าเราเอาไปน่ะคือคือคนที่ผ่านมาเนาะคนที่ว่าเป็นลักษณะแบบซี้แม่นบ่เพิ่นก็มีพี่มีน้องแล้วก็
อืม
เพิ่นเพิ่นอยากเอาไปศูนย์บำบัดแล้วก็เพิ่นก็เบิ่งแยงอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็ต้องได้ดูแลในในในสิ่งภายนอกอยู่แล้วซี้หั้นนะพี่น้องเนาะมันก็ไปได้เนาะ
อืม
คือแบบนี้ก็สมมุติว่าเราสิเอาเลาไปก็ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็เราก็ต้องได้ดูแลเลาเบิดเดะบัดนี้นะ
แม่นถือว่า
อ่าผู้เต้นผู้แล่นหรือว่าต้องนั่นนี่
ความรับผิดชอบ
อ่าผู้รับผิดชอบนี่มันก็ขึ้นอยู่กับ
เออ
บ่าวแสนบัดนี้หั้นนะพี่น้องบัดนี้คือเราบัดจักยังยังยังแบบว่ายังคิดอยู่หั้นนะว่ามันมันสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะมันยังเราก็บ่เคยเดะบ่มีประสบการณ์เลยนะพวกก็เลยแบบ
แม่น ก็ก็มีแต่แนวนี้คันเว้าเบิ่งหนึ่งคันเว้าเรื่องบำบัดนี่มันเว้าถึงเงินเนาะ
บ่รู้หั้นนะ อา อา
สมมุติผู้ใดสิจะตกบิตกเบี้ยเสียเงินน่ะคือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใดสิยื่นมือเข้ามาว่าสิดูแลเพิ่นนั่นนะคือฝากเงินฝากคำหั้นแหละ
อา อา อา
และบัดนี้เจ้าก็คือคันว่านั่นคันว่าเพิ่นเออแนวนี้พร้อมแล้วใดๆก็เอาไปนี่ก็เจ้าน่ะต้องเป็นตัวแทนเพิ่นเนาะ
คือ คือตัวบ่แสนบัดคือเราก็ได้ว่าสิบ่แสนรับผิดชอบปึ๊บน่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าอ้าวผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ส่งเงินส่งคำมาเราก็
อืม
ฮ้วยเรียบร้อยบ่แสนบาดนี้ <laughs> คาคือกันแหล้วเราก็บ่ได้มีเงินเนาะ
มันก็คากันแล้วอะนะ เออมันเว้าถึงจุดพุ่นก่อนจุดถึงเงินนี่ก่อนเงินนี่คือคือคือหลักใหญ่
เออ เออ นั่นแหละสาเหตุที่เรายังคาอยู่อะนะ
แม่น
มันต้องแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
บัดนี้คันว่าทางนั้นพร้อมแล้วแนวนี้แหละอะมอบให้บ่แสนแนวนี้มันมีหยังก็ประสานกับเพิ่นเลยจังเฮ็ดได้
อืม
เพราะว่า การไปบำบัดมันต้องใช้เงิน
ใช้เงินใช้เงิน
แม่นและก็
แน่นอนอยู่แล้วพี่น้อง
และขั้นตอนของมันว่าเออสิเกี่ยวกับเอื้อยกับน้องบ่เกี่ยว ถือว่าเรื่องดำเนินการคันว่าทั้งนั้นพร้อมเลยข้อยสิประสานทางตำรวจพวกหลัก
อ๋
อันนี้
สามสิบห้าให้
อ
อันนี้เว้าแบบขี้ร้ายอ่ะสมมุติเด้อสมมุติว่าเอาเราเข้าไปแล้วสมมุติว่าเราเป็นหั้นเป็นนี่อยู่ในพุ่นได้ซะ
หมอนายมันบ่เกี่ยว
มันบ่มันบ่โทษผู้เราเซ็นบ่
ถ้าว่าเป็นนี่ มันเป็นไปได้มันล้มมันตายไปนี่เอาล้มตายกะความรับผิดชอบก็คือ
แม่นๆๆๆ
คือทุกอย่างเฮาฝากเฮาก็ได้รับเว้าง่ายๆว่า ต้องได้ออกมาแหละก็เฮาอีกก็บ่เกี่ยวกับเขากับพ่อกับแม่คือเก่าเขาเอิ้นบ่แปลกคือว่า
อ๋อ
บ่เอาง่ายๆคืออยู่ในความดูแลของเราเบิดซี้นะผู้รับผิดชอบคือแม่นเราซี้นะ
อืม แบบเดี๋ยวไปขอเมียแม่นไผมีลายเซ็นในน้ำตาลนะสมมุติป้าห้างเขาก็นำผู้นั้นแหละอันนี้คือกัน
อา อา
เออ
คันออกชื่อบ่แสนเขาก็นำบ่แสนได้
อันนี้ย้านตัวนี้เด้อ
อันนั้นแหละจังว่าน่ะเฮาเฮามาช่วยเพิ่นแหละคือที่ผ่านมาเนาะที่ผ่านมานี่มันเป็นแบบนี้เฮาช่วยนี่มันบ่ได้เกิดเรื่องเกิดราวแบบซี้เนาะ
แม่นๆๆ
เฮาช่วยเพิ่นผ่านมาปึ๊บบ่ล่ะเฮาช่วยแล้วก็แล้วไปแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ได้ว่าสิมารับผิดชอบดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแม่นบ่ล่ะ
แม่นๆ
เออคือแบบว่าเราสิไปเฮ็ดอิหยังอิหยังก็แล้วแต่แต่ว่าเราบ่ได้ไปรับผิดชอบซี้หั้นนะอ่าเราสิไปอิหยังก็แล้วแต่คันว่าเราไปรับผิดชอบนี่มันก็มันก็ลำบากใจคือเราสิเดะนี่เนาะ
อืมมันบ่คือได้ที่เฮามาซอยนะมาซอยถือว่าเราบ่มีหยังเสนอขึ้นไป
เออ เออ
ทั้งนั้นมีงบให้เฮาก็ซอยให้
หมายคือเรื่อง
เอามาให้หั้นนะ
คือที่ผ่านมาปุ๊บก็เออมันมันแบบว่าเราช่วยแล้วแล้วก็แล้วไปเราบ่ได้มาติดตามอ่าชีวิตเลาแบบว่าถึงขั้นแบบว่าต้องแบบสิไปเออดูแลทุกอย่างซี้หั้นนะพี่น้องคือเราช่วย
อืมรับผิดชอบหมายว่ารับผิดชอบ
ทุกรับผิดชอบทุกอย่างถึงขั้นขั้นนี้ซี้หั้นนะคือนี่มันมันเป็นไปซี้แล้วบัดจั่งว่าเราก็บ่มีประสบการณ์หั้นนะจั่งว่าปรึกษากันเนาะ
เอฟ ซี คิดว่าจั่งใดคันเป็นนี้เด้
เออหั้นนะครับว่า
อืม
ถือว่าเออเป็นผู้หนึ่งผู้อ่าผู้นั้นผู้นี้เด้ซั้นนะว่าเพิ่นสิคิดแนวใดซี้หั้นนะเราจั่งว่าปรึกษากันเบิ่งหั้นนะแต่ว่าเลาเองก็มันก็แม่นบ่สิว่าได้เอาไปฝากเนาะถึงขั้นฝากซี้หั้นนะเราก็ยังเบิ่งก่อนแต่ว่าติดตามเลาเบิ่งก่อนหรือว่าเลา
อืม
ที่ผ่านมาเลาก็เคยเลาก็อยู่แบบนี้ของเลาก็บ่ได้เป็นหยังเนาะว่าเลาก็อยู่แบบซี้ของเลาไปหั้นนะ
อืม
อ่าที่ผ่านมาเลาก็อยู่แบบซี้เลาก็อยู่ไปแล้วก็หาอยู่หากินไปของเลาเองซี้หั้นนะ
มีแต่ข้อยคิดว่าแนวนี้หนึ่งมานี่ในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังมีเงินมีหยังอยู่แบบเพราะว่ากันว่ามันติดยาแท้
อา
มันก็ต้องใช้เงินส่วนนั้นมันต้องมีมื้อเบิด
อา
การมันกินอันนี้มันกินบ่บรรยะมันยังคือว่าคือทุกอย่างมันมีมันต้องซื้อกินตลอดมันต้องเบิดเงินนะเบ่เมื่อเวลามันเบิดมันสิอาการมันสิเป็นจั่งใดเราก็เบิ่งติดตามไปก่อน
อา อา
มันสิโวยวายบ่หรือว่ามันสิเงียบอยู่ไปแบบใดเออ
เงียบไปเลยเนาะ หรือว่าอาจจะถ้ามันบ่มีแล้วมันก็สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะมันก็เฮ็ดบ่ได้แล้วแม่นบ่ล่ะเนาะบ่ฟังเบิ่งบางเทื่ออาการเลาอาจจะปกติก็มีเนาะ
อืม อืม อืมยันที่ผ่านมาคือ
อา
คือมันอยู่น้ำป่าน้ำดอนนั่นแหละ ยันว่ามันมันบ่มีหยังกินมันก็อยู่ในสภาพเก่าของมันแหละ
เอออยู่สภาพเก่าแม่นบ่แหละ
เออพื้นฐานของมันมาแบบนั้น
เออพื้นฐานเราก็
เออ
รุ่นแล้วก็เร่ร่อนไปอยู่แล้วเนาะพ่อเราก็บ่ได้ไปผิดร้านผิดร้ายอ่าผู้ใดกับผู้ใดเนาะที่ผ่านมาเราก็อยู่แบบของเราไปหั้นน่ะแต่ว่าที่เราช่วยเลาแต่กี้ก็คือแบบว่าอยากให้เลามีอยู่แบบเป็นหลักซี้หั้นนะพี่น้องบ่อยากให้เลาเร่ร่อนไปทางอื่นซี้นะแต่พอเราเฮ็ดเรือนชานให้ปุ๊บบัดเลาบัดกลับมาเป็นคือเก่าซี้หั้นนะกลับมาเป็นอยู่ในจุดเก่าซี้หั้นนะมันก็เลยแบบว่า
แม่น หั้นนะ อืม อืม มันมันเว้าง่ายๆว่ากว่าเก่า
อ่ากว่าเก่าบัดนี้แนวมีเด้เนาะ
เอิ้นว่ากว่าเก่าแต่ก่อนมันก็เร่ร่อนก็แต่มันบ่ได้โอกแวกโวยวายเนาะคือมันมีกินแล้วกินก็ไปมันบ่มีมันก็ไปคุยขะยอกขะยะกินก็ก็มันบ่ได้เป็นแบบนี้
อ่า อ่า อ่า
นั่นน่ะหลังจากที่ว่าถูกซอยมาแล้วมันอาจจะมีเงินบ่ในถุงมันแหละมันไปซื้อกินบ่สมมุติว่าถ้าว่ามันกินยาก็ได้มันจังเป็นอันนี้สมมุติว่าปะไปนี่ให้มันเบิดเงินเบิ่งสภาพมันสิมาออกมาแบบใดเฮาจังเบิ่งอีก
อ่า อืม เราเราสิเป็นแบบใดเนาะ
แม่นนั่นนะ
อ่าปัจจุบัน
และตอนนี้ก็
บัดนี้คือคือในณตอนนี้เราก็มีแต่ติดตามเบิ่งเนาะอ่าติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะแต่ว่าเราก็บ่ได้เอาหยังหยังมาให้เลาเลยเงินคำเราก็บ่ได้ให้คือทุกอย่างคือเราหยุดเบิดเลยซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วเลาสิเป็นแนวใดหั้นน่ะเราบ่ได้เอาเงินเอาคำให้เลามีแต่ว่าเขาเลาก็อยู่ในแบบของเลาไปซี้นะ
อืม อืม อืม
เบิ่งไปก่อน
คันว่าเออแนวนี้น่ะมันถึงขั้นรุนแรงแล้วสมมุติว่าหลังจากมันบ่มีเงินมีคำมันสิไปลักไปเล็มบ่หรือว่ามันไปโวยวายแบบถือมีดถือพร้าแกงค้อนย้อนไม้นี่เฮาก็เว้าอีกอันหนึ่งอีกอันนี้
อา เออมันก็ต้องมันก็ต้องประประสานกันอีกแบบหนึ่งเนาะตัวนั้น
เออเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของมันอยู่ในเหตุการณ์แบบใด
เอออันนี้ว่า เราก็อยู่แบบสงบๆเลยของเราเนาะพ่อมันบ่ได้ถึงขั้นว่า
เออ
<laughs> สิเอามาแบบซั้นแม่นบ่ล่ะเนาะ
อืมมันบ่ทันถึงขั้นนั้น
เออเราก็อยู่ในแบบสงบๆของเราคือเราเห็นนี่เราก็บ่อยู่แล้วก็เราอาจจะแบบว่าหลายผู้หลายคนมาหาเราอาจจะหนีไปอยู่ซุบซ่อนอยู่หม้องใหม่ก่อนเราบ่อยากบ่อยากมาเว้ามาว่านำบ่อยากแบบว่าอ่าแบบหลายคนมามาบางเทื่อเราก็ย้านก็มีเนาะ
นั่นน่ะ คือ อืม อืมลางเทื่อเว้าบ่ได้แหละมันเฮ็ดผิดลางเทื่อมันรู้แก่ใจแล้วมัน
เออ เออ รู้ตัวว่าเจ้าของผิด
เออแล้วสมมุติคือทางแต่เจ้านี่เคยมาช่วยมาเว้านี่เว้าง่ายๆมันก็บางอันน่ะมันก็สิเชื่อถือหลายแหละการเชื่อฟังน่ะแล้วมันก็คิดย้านตัวมันเองก็มีมาสมมุติมาคอยมาสมมุติว่าคอยประเทศหนทางมันก็กว้างแม่นบ่มันไปคอยซะจะบ่เห็นก้นรถเจ้าซะบัดมันจื้ออยู่แล้ว
อืมจื้อจื้อเพราะว่าป้ายรถบ่ใช่เราก็จื้อ
แม่นบ่ ฮะ เออบาดนี้แล้วมาคอยเห็นรถนี่โยมันก็บ่มาแล้วเฮือนมันก็ลี้ซะก่อนก็มีป่าอ้อยก็บ่ได้อึด
อา นี่ซะก่อน เราเมือปุ๊บไปแล้วก็
เออ
เราก็จั่งมาบัดนี้เนาะ
นั่นนะเขาจะมันเป็นแนวนี้
อา
กับหนึ่งมาก็คือว่าถ้าว่ามันมันเกิดมันเป็นให้เฮาสิสันนิษฐานล่วงหน้าน่ะบ่ได้คือว่าเออกำหนดเออมันต้องเป็นไปแบบนั้นมันบ่แม่นเบิ่งในเหตุการณ์คือคือมื้อที่มันฮ้องมันค้างอะน่ะมันก็ฮ้องโพดเนาะจังจังได้มาปรึกษากันมันฮ้องสามคืนเรียน
มันก็บ่ไหวแหล้วเนาะพ่อเนาะ
เออมันมันก็แนวหนึ่งอีก
<laughs>
ถ้ามันเงียบไปบัดนี้บ่ฮู้มันอยู่ไสก็เฮายังสิไปค้นไปคว้าก็บ่พาว่า
เออ เออ
เบิ่งติดตามไปก่อนมันฮอดมื้อมันนักสิมามันเคยอยู่ในนี้
เบิ่ง เออเราก็จะว่าพื้นฐานของเราอยู่นี่แหละเนาะ
เออหั้นนะคือ
เราก็อยู่นี่แหละคันว่ามันบ่มีหยังก็ ก็เบิ่งไปก่อนนั่นแหละพี่น้องเราก็ยังเว้าไปก่อนบ่ได้เนาะ
อืมลางเทื่อ เออลางเทื่อมันมันมันไปมันเบิดฤทธิ์มันแหละมันยันหวาเนาะเฮาก็ยังบอกบ่ถึกอันนี้มุดน้ำงมหาต่อ
อา อ่าก็สภาพ สภาพร่างกายก็อาจจะกลับเข้าสู่ภาวะแบบเก่าเนาะ
เออ อืมลางเทื่อเว้าบ่ได้แล้วเฮารู้แล้วเฮาจังมาปรึกษาสมมุติว่ามันดีขึ้นแล้วมันอยู่แบบบ่มีหยังกินบัดนี้
อา อา อา
เฮาเลยหาวิธีไปได้
แล้วว่าเรื่องเรื่องก็เรื่องสิ่งของในเรือนในชานนี่แหละบัดนี้เราก็เป็นห่วงตัวนี้แหละบัดนี้ย้าน
ถ้าข้อยคิดน่ะจะสิถูกหรือผิด
ย้านแบบว่า อ่า
ข้อยว่าแนวเนี้ยแม่นอยู่ว่าซื้อให้ลาวเมื่อมาก็เลาบ่อยู่เนาะคือล้อนี่ข้อยอยากให้บ่าวแสนเอามาเมี้ยนก่อนได้เป็นหยังเจ้านายอย่ามันเสีย
อา
เสียดายสมมุติว่าถ้าเราบ่ใช้ก็ยังเอาไปให้ผู้อื่นใช้ก็ยังสิได้บุญได้
อา คือเป็นซี้แหละเนาะฟืนไฟซี้แหละนี่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ เออ คือไผนี่คันว่าอันนั้นนี่ก็ดอกนั้นข้อยอยากให้แกะออกซะหรือว่าสิใดๆมันต่ำสิจงเอาแต่ดอกเดียวนี่บ่แล้ว
ถ้าว่าฮ้วยเนาะว่าเพิ่นร้ายมา
แล้วเก็บเมี้ยนซะก่อนน่ะนะ
ว่าสิ่งของในเรือนในชานมันเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบัดนี้คุ้มค่าแล้วบัดนี้มันย้านมันไปคิดแบบว่า
อืม อืม
แนวบ่ดีเอานั่นนี่ไปขายนำเรือนนำชานนี่
เออแนวนั้นดอก
เบิดแล้วบัดนี้เนาะมันก็จนกว่ามันสิเบิดในเรือนซี้นะจนคือแบบคนที่ว่าแบบเฮ็ดกับสิ่งนี้เขาเขาเจ้าก็อาจจะแบบคิดอ้าวมันบ่มีแล้วเด้เนาะอ่าคิด
อันนี้มันก็บ่ มันมันรูปการมันไปในนี่อยู่แล้วครับพวกติดนี่
บ่มี เออรูปการมันเป็น คือตอนนี้นะตอนนี้ก็ย้านแบบว่ายังมีเงินมีหยังอยู่ติดตัวอยู่ซี้นะอาจก็จะอาจจะยังบ่ทันได้คิดในสิ่งนำเรือนนำชานซี้นะ
อืม คือว่าหนึ่งมานี่ล้อนี่จุดหนักนี่ล้อแล้วก็ไผนี้ข้อยคิดในใจข้อยคันว่าเตียงนี่เพื่อมันสิอองไปขายได้คันคนเข้ามาเอานี่ข้อยอาจจะเห็นว่ามันเป็นไผ
บัดนี้ อ่า คือคือสิ่งของแบบที่มันยากอยู่แล้วเนาะคือแบบสิ่งคือ
เออ ตัวมันหิ้วง่ายนี่แหละคือบ่สิย้านมันเอาไปนี่นะสมมุติว่ามันเบิดเงินเบิดคำเว้าบ่ได้แล้วคิดบ่มาคว้าบ่ได้แล้วก็มันปลดไปขายก็ก็เสียซื่อๆหั้นนะแหละเอามาเก็บแม่นบ่สมมุติว่าเกิดว่า
อ่า อา ว่าสมมุติว่าเราสิเอาเมือเนาะเอาเมือเก็บไว้ก่อนหรือว่าบัดยังคันว่าเลามาแล้วที่คันบ่เห็นบ่สิ่งของเรือนชานแล้วก็
บ่เห็นข้อยก็สิบอกให้คือบ่แสนน่ะย้านมันเสียแล้วเอามาไว้ให้เจ้า
อ่า อ่าเก็บไว้ก่อนเนาะ
เออสมมุติเราดีเราเซาเนี่ยเฮาก็ยังได้มาให้เราคือเก่าเออเฮาบ่ได้แม่นสิเอามาไว้เลยอันนี้
เออเอาก็ให้แล้วคือเก่าเนาะ เออ แค่ว่าเราเอาเอาไว้ก่อนซื่อๆเนาะ
เว้าง่ายๆว่าคือรักษาไว้ให้เรา
เพราะว่าอยู่นำเราน่ะจั่งใดมันก็ปลอดภัยอยู่แล้ว
แม่นน่ะนะมันเลย
เออ
เสียดายเพราะว่าทุกอย่างนี่คือเป็นเงินเบิดที่เอาเอามาให้เรานี่และย้านมันเสียตกเหี่ยไปก็คือเก่าหั้นแหละบัดเราอยู่มืดก็ยังสิได้ค้นคว้าหามาให้เราอยู่
อา อา
และทั้งที่ดีแหละตัดไฟก่อนตอนลมเวลาที่มันแบบนี้แหละเอาเก็บเมื่อเก็บแม่นก่อนบ่เลยใดๆหั้นนะ
อืม